ไม่ได้แวะนานเลยครับโอ้ช่างน้อยครับจักรภพ โอ้รถเกี่ยวมาบิวเยอะจัด10 กว่าคันครับ อัดอยู่ในนี้เลย โอ้ ทำอะไรคันนี้ โอ้ ทำอะไรครับช่างคันนี้
โอ้ต่อ เขา
ต่อเสาใหม่
แล้วนาใหม่
ทำเสาใหม่ โอ้ งานเยอะมากครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ทำทันเขาไหมเนี่ย ทันเกี่ยวไหม สวัสดีครับช่างน้อย โอ้ ทำอะไรครับเนี่ย
อะไร
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวเครื่อง
งานเยอะแท้ โอ้
จน ไม่ได้หลับได้นอนแล้วนี่
ทำไม่ทันเลยไม่ได้หลับได้นอนเลย โอ้ เอาตังค์เก็บไว้ในหมด <laughs>
เล่นนะก็ว่าจะทำเล่นๆทำไปทำมาอะไรแต่งด้วยอะไรด้วยหมดเป็นแสนแล้วล่ะ
นี่
เฉลี่ยดูแล้วหมดประมาณแสนแล้ว
ไอเทเลอร์นะ โอ้อันนี้ทำอะไรยกเครื่อง
อันนี้เดินท่อข้ามขโบ
ฮะ
ไอ้ตัวนี้แท่นเครื่อง
อันนี้สวัสดีครับ
ใช่ของตัวใหญ่เขา
สวัสดีครับช่าง อันนี้ทำแท่นเครื่อง
ใช่
อู้อันนี้ไม่โหดแท้
อันนี้เดินท่อข้าม มันทีแรกมันมานี่
อ๋ออย่างงี้
แล้วมันก็ออกไปนี่ มันต้อง
ทำไมเขาไม่ข้ามแต่แรก
มันติดไง
มันติดอะไร
ติดใจ
ติดอกติดใจ
คือประเด็นน่ะเขาไม่ได้สร้างกล่องนี้แต่แรกไงเรามาทำกล่องเอา
อ๋อ เออ อ๋อ
คราวนี้พอมานี่ปุ๊บมันจะมาเบียดกันอยู่ตรงนี้เราเลยจะจับลอดเข้านี่เลยปุ๊บ
ครับ
อัดสดอัดสด
ท่อโหด ไหนมาอะไรทำรถตีดิน
รถตีดินให้รถเกี่ยวออกมาก่อนครับ
อ๋อให้รถเกี่ยวออกหมดก่อน
ใช่เพราะรถตีมันเกี่ยวข้าวเสร็จถึงจะเริ่มตีกัน
พาเดินดูหน่อยอู้ ผมหิวกล้วยจังเลยอ่ะ
เอาเลยครับ
ฮะ <laughs> ลิงกินกล้วยลิงกินกล้วย นี่ครับ โอ้ โอ้ อันนี้ยังไงช่างหมดเท่าไหร่นี่อันนี้หมดเท่าไหร่นี่
อันนี้ตอนนี้รับอยู่150,000ครับ
150,000ได้อะไรมั่ง150,000
คือเป็นรถกระสอบมาเราทำให้ไปเสร็จเลยทุกอย่างพร้อมใช้งาน
อ๋อเอารถกระสอบมาแปลงเป็นอุ้ม
ใช่
150,000
150,000
จบเลย
ใช่อันนี้รอมอเตอร์ มันมีรุ่น
อุ้มได้กี่ตันเนี่ย
สเปคเข้าของศูนย์นะครับ70สเปคเข้า
ตันหนึ่ง
ครับผม แต่ถ้าเอามันจะมีรีเลย์ที่ว่าตัวสัญญาณเตือนอ่ะมันจะได้800กว่าโล ถ้าเราถอดรีเลย์ออกครับเต็มฝามันจะได้ตันหนึ่ง
อ๋อ ถอดดีเลย์ไม่ต้องใช้ดีเลย์
ใช่
ดูเอา
ดูเอาไม่งั้นก็อัดถึงข้าวสารเลย
ติดกล้องได้ไหมติดกล้อง
โอ้ไม่ไหวอะทั้งน้ำทั้งฝุ่น
อ๋อเนาะมัวหมด ไม่ได้หรอก
นะ
อู้
ไทยเจริญ
ไทยเจริญ <laughs> เหลือแค่เนี้ย
แล้วแค่นี้
โอ้
เป็น
แกะหมดเลย
รถตัวเดียวกันกับของเสียเบียร์เลยรุ่นเดียวกันเลย
นี่นะ
มันไม่ใช่ไทยเจริญนะ
โอ้อันนี้ทำอะไรมั่งนี่
ทำอะไรมั่ง เหลือแค่ถังอุ้ม ของเดิม
อันนี้เหล็กเก่าเหรอ
ตัวนี้เหล็กใหม่หมดเลย
โอ้เหล็กใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยแต่ว่าคานล่างเดิมแต่ตัวนี้ใหม่ใหม่ แล้วก็
อันนี้เหมาเหรอ
เหมา
เหมากันเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้ คือคิดกันเป็นจุด ตีเป็นจุดละแล้วก็เหมากันไปเลย
อ๋อ เหรอ
ใช่ ตัวนี้ คอก็ได้แก้หลายอย่าง
โอ้โห
ลมก็แก้ เมื่อก่อนมันเปิดมันผ่าซีกไม่ได้ทำเป็นผ่าซีก เอาคุณ
อันนี้ช่องลมใช่ไหม
ใช่หัวลมของเขาอีก พวกเมื่อก่อนไอตัวค้ำถังอุ้มมันก็ไม่มีมา ตัวคานใต้นี่ก็ผุหมดแล้ว เปลี่ยนหมดเลย เสานี่ผุหมดเลยนะเอาไม่ได้เลย
โอ้ เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ขึ้นใหม่หมดเลย
อู้
จบกว่าดีกว่ามาซ่อมของเก่า
เนาะ ไหนๆก็แกะแล้วยัดของใหม่ไปดีกว่า
ดีกว่าจบยาวๆไปเลยไม่ต้องมาซ่อมบ่อย อันนี้ก็ปากใส่คันเกษตร
ปากกี่เม็ดนี่
3 เมตรครับ2 เมตร 98
2 เมตร 98
ใช่
อ๋อ โอ้อันนี้สร้างใหม่เลยเหรอหรือว่า
ปากใหม่เลยของชายใหญ่ก็ปากใหม่นะ
ไหน
ของชายใหญ่ก็ปากใหม่
นี่นะ
คันนู้นอ่ะคันที่เปลี่ยนเครื่อง
อ๋อ
ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดดีเลยเอาชุดหลังให้เสร็จก่อน
โอ้โห
เอาระบบ
ไอ้หนุ่มไปไวเฮ้ย <laughs> ไวไฟ <laughs> อันนี้มาทำอะไรกันนี่
อันนี้มี ชุดปาก
ชุดปาก
จะดันลูกดาวคือยกชุดเลย
โอ้
แต่ว่าตู้ยังรอทุนปีหน้ามันทุนปีนี้ทุนไม่พอ
โอ้ อันนี้ก็อะไรไปไวเหมือนกัน
สักอันนี้ก็
ไว้นี่สักก็
แก้ทรงปาก
แกทรงปาก ทำไมอ่ะ
ดึงลง2 นิ้วปากมันเอียงขึ้น
แก้ยังไงอันนี้
นี่ไง
โอ้
ดึงลง
คือปากมันเหงียน
ใช่มันเหงียนขึ้น
อ๋อ
เวลาเกี่ยวข้าว ล้มจมน้ำมันจะนี่หน่อย
มันจะกินน้ำ
ใช่ แล้วคือปากข้างล่างน่ะตรงเนี้ยมันจะถึงน้ำก่อน
เออมัน เออมันอุ้มไว้
แต่อันนี้ยังไม่ถึง
เออ
มันจะดันน้ำไปหน้า
โอ้ พาไปดูเกลียวดันหน่อยวะ
เกลียวดันเกลียวดันเกลียวดัน อันนี้ของชายใหญ่
หึ
อันนี้ของชายใหญ่เขา
นั่นที่กำลังทำใหม่อะ
อันนี้ของพรคุณรี
พรกินรี
ตัวเก่าที่ใช้ตัวเดินแม็ก85อันนี้ ลูกใหญ่ลูก15 นิ้ว
อืม
ลูก15 นิ้ว ดึงยืด25 นิ้ว
อันนี้เป็นเหล็กใช่ไหม
เหล็กครับ
ใช้เหล็กได้ไหม
ได้
ได้หมดเลย
หมดเลยขึ้นอยู่กับลูกค้าสั่ง
อ๋อ
จะเอาเลทเอาเหล็กได้หมดเลยคือลูกค้า เน้นประหยัดแล้วก็โอเค
อันนี้คือเชื่อมแต้มไว้แค่นี้
เดี๋ยวเก็บงานครับนี้ตั้งงานได้เฉย
อ๋อ
แต้ม
เชื่อมเต็มไหม
ไม่เต็มครับแต้มแค่นี้แต่ว่าฝั่งนี้ก็เชื่อมตรงข้ามกัน
ไม่เต็ม อืม
สับวางนะไม่ใช่ตรงข้ามหรอก อันนี้ยังไม่เก็บงานไล่เชื่อมเก็บเลย ลูกซ่อมครับลูกซ่อม
อ๋อ ซ่อม นี่ปะงี้เลยนะ
เป็นลูกเก่าของเขา
อืม
ซ่อมเราก็มาแต่งมาดึงกว่าจะได้ ลูกมันเสียรูปหมดแล้ว
อ๋อ
บิดเบี้ยวหมดแล้ว
<laughs> เออปะงี้เลย
มันเป็นผู้โผล่มาก่อน
อืม
ปกติก็ใช้
อันนี้เราสั่งมาเหรอ
ตัดเองครับ
ตัดเองเลยตัดม้วนเองงี้นะ
ใช่ตัดยืดเอง
อู้ ทำให้ดูได้ไหม
ทำให้ดูได้ไหมใบหมดแล้วเลย
อืม อ๋อ ม้วนยังไงแบบถึงได้แบบนี้
มันต้องยืดก่อนนะ
ฮะ
มันต้องยืดใบก่อน
อ๋อมันต้องใช้เครื่องมืออะไรทำ
เครื่องมือ น้องเสียบไปแล้ว
ฮะ
มีใบเสียบเขานี่เองเสียบแล้วมีตัวหนึ่งไล่กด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 ให้มันยืดออกแบบนี้
อ๋อ
วงแบบนี้เลย
มันเป็นเหล็กอะไรทำไมมันยืดแบบนี้ได้
เหล็ก แผ่นดำเราธรรมดาเลย
เหล็กแผ่นดำที่ ปูพื้นกระบะดำได้นะ
ใช่เลสก็ยืดได้
อ๋อ
ได้เหมือนกัน
นี่ใช้กี่มิลนี่
3 มิลครับ
3 มิล
3 มิลเต็ม
อ่ะก้อยเหล็กแผ่นทั่วไปใช่ไหมนี่
ใช่
อ๋อ
เมื่อก่อนผมมีเครื่องรีดเลย
อืม
ตอนนี้ถอดอะไรไปใส่เครื่องม้วนหมดแล้ว เครื่องม้วนเลยมอเตอร์พังเลยเอาจับ มอเตอร์ใส่เครื่องม้วนหมดแล้ว ช่างทำลูก รับทำลูกไหมคนเนี้ย
ฮะ
รับทำลูก
รับทางลูก
ทำลูก
ลูกอะไรครับ
รับทำลูกทั่วไทย
<laughs>
ทำมาหลายลูกแล้ว
อันนี้ถ้าพูดไม่เข้าหูตีปากได้อีกนะนี่
นี่
รับตีปากเลยทำตีหลายปากแล้วนะ
โอ
อันนั้นก็นั่นแหละฝีมือ
้
ช่างโฉมนี่ด้วย
ช่างอะไรนะ
ช่างโฉม
ช่างอะไรนะช่าง
ตาโฉมตาโฉม
ช่างโฉม
โฉม
แน่
อันนี้อร่อยอันนี้ฝีมือช่างโฉมตี
ทำหลายปากแล้ว
ไหนพาไปดูหน่อย
เนี่ยปากแค่ใหญ่ปากยกชุดใหม่เลยนะ
พาไปดูหน่อย
แต่ว่ายังไม่ได้เก็บงาน
ช่างโฉม โฉมยง อ๋อนี่ของชายใหญ่
ใช่
โอ้
ชุดบางสีใหม่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยตรงนี้
เลด
สีใหม่หมดเลย ตีมือนะแม่ ตีมือนะไม่ใช่มีเครื่อง
โอ้ช่างร้อนแล้วช่างอ่ะ อันนี้สินเจริญใช่ไหม
จิต
ไอ้สิทธิ์
ช่างสายฮา ไม่ซีเรียสเลย
ช่างสายฮา อันนี้แก้ปากใหม่ด้วยเหรอ
ขึ้นปากใหม่ทั้งชุดเลย
โอ้ทั้งชุดเลยนะ
ใช่ของเก่ามีแค่คอแผ่นนี้ก็เปลี่ยน เพราะของเดิมมันทะลุ
อ๋อ
ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย ไว้ส่วนหนึ่งไม่ให้ฝนมัน ไม่ให้สนิมมันกินเลย เราเก็บรายละเอียดรอบหนึ่งแล้วก็คือส่งเลยเก็บทีเดียวส่งเลย
ทันเกี่ยวไหมเนี่ย
อันนี้
ทันเหรออีก2 เดือน อีกเดือนเดียวฮะ
ไม่ถึงแค่เดือนเดียวเวลา แค่เดือนเดียว
เดือนเดียวจะทำทันไหมหนีหมดไหมนี่ ดูอ่ะ
อันนี้
โอ้โห
วัน
ฮะ
วันเสร็จแล้วเนี่ย
อันนี้นะ
ใช่
อีกไม่กี่วันก็เสร็จ
ใช่3-4 วันเสร็จแล้ว
นี่แหละทำอะไรนี่
อันนี้แก้รอบ
ปอเจริญเหรอ
ปอเจริญชุดที่ผมซื้อมาชุดนั้นไงแล้วขายให้เพื่อนไง
อ๋อ
มาแก้รอบ
แก้รอบไหม
รอบตู้มันช้า
แก้รอบยังไงรอบตู้เหรอ อ๋อ
แต่รอบตัวเดินรอบปากมันไวไปแล้ว แก้รอบตู้
อ๋อคันนี้พื้นที่ผมถ่ายตรงนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้อง
โอ้ ปากใหญ่เลยเนี่ย
ปาก3 เมตร 10ตู้6 ฟุต
3 เมตรกว่า
แต่ไส้ในผมทำให้แต่ปีที่แล้วแล้ว
ไอ้พวกคูโบต้าทางนู้นน่ะ
นี่ มาปูปากปูคอครับ อันนี้ ตัวเดินมาเขาแถมรถเกี่ยวนี่
ไหน อ๋อซื้อตัวเดินแถมรถเกียว
นี่ซื้อตัวเดินมาเขาแถมให้คันนั้นมานะ
<laughs> ว่าไป <laughs> ต้นไม้ตรงนี้หายไปเลยครับ
แค่นั้น เอาออกมาแล้วเตรียมทำ
จะทำอะไร
โรงใหม่
ขยายอู่
ขยายอู่ครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ย้ายอู่
พอแต่ขยายเลยรถเยอะจน
ไม่มีสักอย่าง
ดูอ่ะ โอ้ ไอ้นั่นทำอะไรทำไมจอด ทิ้งไว้นู่นน่ะ
คูต้า
นู่นน่ะ
คันไหนคันนี้หรือคันนู้น
นี่คันนี้
คันนี้เนี่ย ก็ผมซื้อตัวเดินมาเขาแถมรถเกี่ยวมา
โอ้ซื้อตัวแถวรถเกี่ยว
ใช่
ว่าไป
<laughs> แต่ว่า ปีนี้3 คันผม
สามคันเลย
คันนั้นด้วย
โอ้ น้ำท่วมหมดแล้วไม่ได้เกี่ยวหรอก
พอมีอยู่มีพื้นที่อยู่
เนี่ยประคำ
ทำ3 4 4คันนี้คันนี้ก็ไปด้วย
อู้ ปีที่แล้วได้กี่ไร่
ปีแล้วไม่เข้าเป้าเลย ลูกน้องหนีคางานเลย
พัน ถึงไหม
1,700 1,800
1,700 1,800
น้อย เพราะปกติมันไม่ขาดปีละพันนะต่อคัน
ปีนี้เสี่ยงจมเนาะ น้ำอุ้มแบบ โอ้
เสี่ยงไหมเสี่ยงเลยแหละ
เสี่ยงทุกปีเลยมั้ง
ปีนี้น้ำไม่ขาดเลยนะ
แต่ ปีนี้อะอู้
รถไถยังจมกันสนั่นหวั่นไหวเลยปีนี้นะเอา
น่าจะต้องไปคู่อะไว้ลากกัน
ใช่ ไป4 ตัวก็ปล่อยจุดละ2ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอด เดี๋ยวเกียร์
ชายใหญ่เขาจะไปไหมสุรินทร์เนี่ย
น่าจะไม่ไปนะปีนี้ดูแล้ว
อยู่แถวนี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็เอาไม่ทันแล้ว แล้วราคาบ้านเรามันได้กว่านะ
ใช่ อ่ะ สู้ๆกันไปครับอาชีพรถเกี่ยว
ปีที่แล้วงานไม่ค่อยเดิน
รถเกี่ยวนี่มันต้องเก่งเรื่องซ่อมเองอะไรเองเนาะ
ใช่ต้องซ่อมถึงถ้าซ่อมไม่ถึงนี่ไม่ได้ตังค์เขา
ใช่
ถ้าเกี่ยวไปซ่อมไปเนี่ยไม่ไหว
ผมไม่เอาดีกว่า <laughs> ขี้เกียจไปบุกน้ำลุยโคลนเลย
ถ้าใจไม่รักอยู่ยาก
ใช่ โอ้
อาศัยว่าลูกน้องเป็นด้วยเราก็เป็นด้วยมันก็ไปได้ไง
โอ้ ไปดูนกหน่อยไหม ชายใหญ่เลี้ยงนกเยอะมากเลย ไม่เลี้ยงนกวะ
แค่นี้เกินมือแล้ว
อืม
นี่ก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มทุกคืน
เหรอเห็นขับผ่านเห็นเปิดไฟทำอยู่
4 ทุ่ม 5 ทุ่มทุกคืน
โอ้ เอาเวลาที่ไหนไปนอนเนี่ย
เมื่อคืน ก็นอนอยู่แต่นอนน้อยนอน6 ทุ่มตี 1
อู้ ผมไม่ไหวแล้ว
6โมง 6 โมงกว่าตื่นเอาอีก
โอ้ รถเยอะเนาะต้องลุย
ต้องทำเวลาหน่อย
ใช่โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ